สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ ป้ายยักษ์เชิดชูฮีโร่ดังทั่วโลกช่วยชีวิตนักท่องเที่ยวชาวนอร์เวย์ ไม่ละความพยายามถ่ายภาพปลานะครับ เมื่อเวลา 08.00 น. นะครับวันที่ 20 ตุลาคม 58 นายพินิจ บุญเลิศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่พร้อมเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบป้ายไวนิลยักษ์ขนาด 6x20 เมตรที่ได้ติดตั้งไว้บริเวณ สามแยกตรงข้ามทางเข้าท่าอากาศยานนานาชาติกระบี่นะครับ ถนนเพชรเกษม ตำบล เหนือคลอง อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่นะครับ ซึ่งเป็นป้ายยกย่องเชิดชูเกียรติ พร้อมภาพของนายชัด อุบลจินดา ฮีโร่ที่ช่วยชีวิตนักท่องเที่ยวสองสามีภรรยาชาวนอร์เวย์ ให้รอดพ้นจากเหตุโคลนดูดนะครับ เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 58 ที่ผ่านมา จนเป็นข่าวโด่งดังทั่วโลกนะครับ โดยมีข้อความภาษาอังกฤษว่า The world needs you กระบี่ Thailand ขอยกย่อง เกียรติคนดีกระบี่ เป็นตัวอย่างค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีรณรงค์ให้เกิดคุณภาพในชาติไทย สร้างชื่อเสียง ส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศไทย นึกถึงประเทศไทยคิดถึงกระบี่นะครับ นายพินิจกล่าวว่าการขึ้นป้ายประกาศดังกล่าวเพื่อเป็นการประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติของนายชาติอุบลจินดานะครับ ซึ่งเป็นคนกระบี่ที่ทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เป็นที่ประจักษ์ให้คนไทยทั้งประเทศได้ภาคภูมิใจ และชื่นชมชาวต่างชาตินักท่องเที่ยว ที่เดินทางมาลงเครื่องที่ท่าอากาศยานนานาชาติกระบี่นะครับ ก็จะได้เห็นภาพนี้เป็นภาพแรกที่เป็นภาพแห่งความประทับใจ นอกจากนี้ทางจังหวัดได้เข้าไปช่วยเหลือในเรื่องความเป็นอยู่ด้านต่างๆของครอบครัวเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สมกับที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดกระบี่ ซึ่งในวันที่ 23 ตุลาคมนี้ จะทำการมอบเกียรติบัตรและมอบเรือหัวโทงขนาดเครื่องยนต์ 13 แรงม้าให้กับนายชัดด้วยนะครับ ขณะที่นายกิรติศักดิ์นะครับภูเก้าล้วนนะครับนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่นะครับพร้อมด้วยเจ้าที่นำป้ายเตือนนักท่องเที่ยวในระวัง ให้ระวังโคลนดูดนะครับจำนวน 2 ป้ายมาติดตั้งที่บริเวณริมรั้ว ทางลงไปบริเวณริมเขื่อนปากแม่น้ำกระบี่นะครับถนนอุตรกิจนะครับ ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับและบริเวณทางลงไปจุดที่จุดนักท่องเที่ยวชาวนอร์เวย์ประสบเหตุเพื่อป้องกันให้นักท่องเที่ยวลงไปเหยียบโคลนตลอดแนว เนื่องจากบริเวณดังกล่าวเป็นจุดที่มีโคลนตมมากและมีความลึก และประชาสัมพันธ์เตือนนักท่องเที่ยวให้เราระมัดระวังด้วยนะครับ มิสเตอร์อาริตฮาเบนนะครับชาวนอร์เวย์ที่ได้รับการช่วยเหลือขึ้นมาจากโคลนดูด กล่าวว่าตนยังไม่ละความพยายามในการถ่ายปลานะครับ ที่ออกหากินอยู่บนชายเลนทุกๆเช้าที่หน้าเมืองริมแม่น้ำกระบี่จะออกมาถ่ายภาพกับภรรยาทุกวันหลังจากติดโคลนก็ใช้ กระมังรองที่เท้าและยืนถ่ายภาพนะครับเพราะตนชื่นชอบธรรมชาติบริเวณหน้าเมืองกระบี่เป็นอย่างมาก เคยเดินทางมาเมื่อปีที่ผ่านมานะครับจะอยู่ต่ออีก2 สัปดาห์ในปีหน้าก็ จะมาอีกประกอบกับน้ำใจของคนไทยที่นี่ก็ดีด้วยนะครับ นายกิรติศักดิ์ ภูเก้าล้วนครับนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่ กล่าวว่า ขณะนี้ได้หารือกับกรมป่าไม้เรื่องที่ตั้งบ้านเรือนของนายชัดแล้วนะครับ ซึ่งที่ดินบริเวณดังกล่าวติดในพื้นที่ป่าชายเลนก็จริง แต่เป็นพื้นที่ที่มีน้ำท่วมไม่ถึง และได้นำเสนอว่าจะขอกัน พื้นที่นี้ไว้ในจำนวนครัวเรือนที่อยู่บริเวณนี้ไม่กี่ครัวเรือนนะครับ และจะให้ครอบครัวของนายชัดทำหน้าที่เป็นอาสาสมัครพิทักษ์ป่าชายเลน นอกจากนี้ตนจะมอบเรือให้นายชัดเพื่อที่จะนำนักท่องเที่ยวไปชมป่าชายเลนบริเวณดังกล่าวเพื่อหารายได้เสริมแทนการออกหาปลา ซึ่งมีรายได้ไม่แน่นอนครับ